ซื้อกล้วยทอดที่ไหนก็ไม่ถูกใจเรา วันนี้คุณพรมาทำทานเองค่ะ ไปซื้อร้านไหนก็ไม่ถูกใจน้ำมันเยอะมั่งไม่กรอบมั่งไม่อร่อยมาก วันนี้มาแจกสูตรคุณพรฟู้ดทำทานเองเลยสิคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมนูกล้วยทอดกล้วยแขกมาแล้วค่ะ ส่วนผสมต่างๆในวันนี้ค่ะ น้ำเย็นจัดแป้งกรอบ งาขาว น้ำตาลทรายแดง เนย และก็เกลือป่น แค่นี้ค่ะ แป้งกรอบอย่างเดียวค่ะทุกคน ไม่ต้องใส่อะไรหลายแป้งนะ ใส่หลายแป้งบางทีไม่อยากทำแล้วใช่ไหม ต้องไปซื้อหลายๆอย่างก็ไม่อยากทำใช่ไหมทุกคน ใส่แป้งกรอบอย่างเดียวก็อร่อยมากๆค่ะทุกคน เพราะแป้งกรอบเจ้านี้เขาส่วนผสมต่างๆให้เราครบหมดแล้ว เราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมแค่แป้งกรอบแปดออนซ์คุณพรใช้ในวันนี้ แปดออนซ์ สำหรับกล้วยสี่ลูกค่ะทุกคน ต่อไปก็เป็น น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงจะให้เพิ่มสีสันให้สวยงามนะคะทุกคน น้ำตาลทรายแดงสองออนซ์ค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ และก็ตามด้วยงาขาวสาม ออนซ์ค่ะ ได้ที่แล้วก็คนให้เข้ากันก่อน แล้วเราจะค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆ บอกก่อนว่าการที่เราส่วนผสมน้ำกับแป้งส่วนผสมต่างๆ เราค่อยๆเหยาะน้ำลงไปทีละน้อยละน้อย คนคนคนไปจนเข้าที่ก่อนนะทุกคน ตามคุณพรได้เลย อย่าใส่น้ำเยอะและก็ใส่อย่าใส่น้ำน้อย ทำตามภาพได้เลยค่ะ เราจะไม่รู้ว่าทุกคนใช้แป้งเท่าไหร่ เราก็คนไปอย่างนี้ค่ะ คนไปเรื่อยๆ ตามคุณพรเลย แล้วก็ดูเอานะคะว่า ใส่ประมาณไหนนะคะทุกคน คนไปผสมไป อย่าให้น้ำเยอะแล้วก็อย่าให้น้ำน้อยเท่านั้นเองค่ะ นี่แหละคือสูตรลับนะคะ น้ำเย็นก็ต้องเป็นน้ำเย็นจัดๆที่แช่เอาน้ำแข็งมาใส่ด้วย ยิ่งดีค่ะ คุณพรเอาน้ำเย็นมาใส่แล้วก็น้ำแข็งวางน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาใส่ให้เย็นจัดๆเลยค่ะ จะทำให้แป้งเรากรอบนานนั่นเองค่ะ เมื่อเราคนแป้งเข้าดีกันแบบนี้ทุกคนก็มาดูนะคะ เช็คดู ถ้าเขาหยดติ้ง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 ก็คือน้ำเยอะค่ะ ถ้าหยดประมาณนี้หนึกๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะทุกคน ใช้ประมาณหำๆแบบนี้เลยนะคะ คุณพรจะใส่ประมาณสี่ลูกค่ะ จะหั่นเป็นแบนๆแบบนี้สามลูก แล้วก็จะหั่นเป็นเหลี่ยมๆอีกหนึ่งลูกค่ะ แบบนี้ค่ะทุกคน ตามใจชอบได้เลยค่ะ และเราก็จะมาเริ่มทอดกันนะคะทุกคน วันนี้คุณพรใช้เป็นแป้งกรอบยี่ห้อนี้นะคะทุกคน เขามีส่วนผสมต่างๆให้เราเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม แค่ใช้แป้งนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็ใส่เนยลงไปรอได้เลยค่ะ แล้วเราจะรอให้น้ำมันร้อนจัดก็คือให้เนยละลายก่อน ให้เสียงเงียบๆก่อนนะ เสียงปุบๆเงียบลงไปแล้ว เราก็ใส่กล้วยลงไปได้เลยค่ะ ที่เราผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้เป็นไฟที่ค่อนแรงก่อนนะคะทุกคนเมื่อเราใส่กล้วยทั้งหมดลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ไฟแรงแล้วก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจากไฟแรงเป็นไฟกลาง ปรับไฟให้เป็นกลางๆได้เลยค่ะ เพื่อจะให้กล้วยเขาสุกถึงข้างในนะคะ ค่อยๆสุกไปเรื่อยๆค่ะ ทำให้เหลืองและก็ทำให้กรอบ อร่อยไม่ทำให้ไหม้นั่นเองค่ะ อย่าลืมขั้นตอนนี้นะคะ สำคัญเหมือนกันค่ะทุกคน โอ้ว้าวทุกคนน่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านในการรับชมมากๆนะคะ วันนี้ทอดกล้วยแขกก็เสร็จสมบูรณ์แล้วกล้วยน้ำว้าค่ะเคาะดูก็ป๊อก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 กรอบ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 แบบนี้เลยเจ้า อ่ะมามากินกล้วยทอดด้วยกันค่ะทุกคน
อืมอร่อย อือหือ อือหืออร่อยมาก